เจ้าแม่สายมูเซียนพระลงยันต์หลังมือขอพรท้าวหิรัญพนาสูรเปิดเลขเด็ด เจ้าแม่สายมูเซียนพระลงยันต์หลังมือหลวงพ่อแปวัดดังนครปฐมขอพรท้าวหิรัญพนาสูรล้วงไข่ได้เลขเด็ดเปิดเลขท้ายธนบัตรเงินขวัญถุง เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดสว่างอารมณ์แค่แถวต่อขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมพระครูยติธรรมานุยุตหรือหลวงพ่อแปะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ประกอบพิธีลงยันต์หลังมือเพื่อสาริมโชคลาภเสริมดวงชะตาให้กับสาธุชนโดยวันนี้อาจารย์เบโอมาตราเจ้าแม่สายมูผู้ก่อตั้งมหาเทวไลยพระพิฆเนศคุ้งบางกะเจ้าพร้อมด้วยนางสาวแบมพิมสุภาพลเรืองโรจน์แอร์โฮสเตสสายการบินแห่งหนึ่งและอาจารย์วันชัยสุพรรณเซียนพระชื่อดัง ได้เดินทางมาเข้าคิวเพื่อลงยันหลังมือกับหลวงพ่อแป๊ะโดยวางมือจโรที่บริเวณหลังเต่าพญาเต่ามังกรหลวงพ่อแป๊ะใช้แป้งเจิมสีชมพูจโรที่หลังมือซึ่งเป็นยันเปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาลสาธุชนส่วนใหญ่ให้ความเชื่อมั่นศรัทธาแต่ละครั้งหรือในพิธีกรรมแต่ละครั้งจะมีสาธุชนมานั่งรอมากกว่า สองพัน สามพัน คน หลังจากนั้นอาจารย์เบโอมาตรา นางสาวแบมพิมสุภาและอาจารย์วันชัยได้เดินไปที่ทุ่งบัวแดงไหว้ขอพรท้าวหิรัญพนาสูรองที่สุดในประเทศไทยทางวัดเพิ่งนำมาประดิษฐานไว้ที่ทุ่งบัวแดงแหล่งท่องเที่ยวแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของวัดสว่างอารมณ์โดยได้จุดธูปสิบหกดอกเพื่อขอพรบอกกล่าวเมื่ออาจารย์แบมได้ทำทานอธิษฐานเสร็จปักธูปลงที่กระถางปรากฏว่าจากแดดจ้ากลายเป็นฟ้าร่มเย็นสบายและมีลมพัดโชยผ่าน อาจารย์เบโอมาตราและนางสาวแบมกล่าวว่าวันนี้ได้มากราบพระครูยติธรรมานุยุตลงยันเปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาลเนื่องจากเป็นความเชื่อส่วนตัวเพราะตนเองเป็นเจ้าแม่สายมูเรียกว่าเพิ่มพลังให้กับตนเองในการดำเนินชีวิตทั้งธุรกิจหน้าที่การงานจากนั้นได้ไปที่บริเวณท้าวหิรัญพนาสูรองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยล้วงไข่ในตะข้องคนละลุกได้เลขสองเลขสี่และเลข เก้า อาจารย์แบมกล่าวว่าตนเป็นเจ้าแม่สายมูตัวจริงและเป็นผู้ก่อตั้งมหาเทวาลัยพระพิฆเนศคุ้งบางกะเจ้าวันนี้ได้เดินทางมาลงยันหลังมือเพื่อรับพลังดีๆจากหลวงพ่อแป๊ะและรู้สึกได้ว่าขณะที่ทำพิธีนั้นรู้สึกมีความขนลุกรับรู้ถึงความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นอกจากได้ประกอบพิธีแล้วยังได้เงินขวัญถุงติดมือกลับมาอีกด้วยเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยลงท้ายด้วยเลขหกห้าแปดถือว่าเป็นเลขเด็ดเลขมงคลในรอบนี้ อาจารย์แบมกล่าวต่อว่านอกจากนี้แต่ละคนยังได้ล้วงลูกไข่รวมหมายเลขสองเลขสี่และเลขเก้าถือว่าเป็นเลขเด็ดเช่นกันขอให้นักเสี่ยงโชคได้ร่วมกันมีโชคมีชัยกันทุกคนที่เห็นเลขนี้